มีคนถามผม หลายคำถาม เยอะเหมือนกันนะครับคำถามยอดฮิตอีกแล้ว ก็คือใส่ปุ๋ยอะไรทำไม บอนดูใบงามจัง ก็ เป็นคำถามที่ ไม่กล้าจะตอบเลยครับเพราะว่า อายพอสมควร <laughs> ปุ๋ยที่ ผมใส่นี่ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลย ดินเนี่ยเดี๋ยวเขียวเขียว เหมือนขึ้นลาอย่างนี้เลยนะครับ จะให้ดูก็อายเหลือเกินดูอย่างต้นนี้ เทพอักษรานะครับ ดินนี่มันเขียวลาเขียวเลย ไม่ได้ใช้อะไรเป็นพิเศษนะครับ ดินที่ผมใช้ปลูกก็จะเป็น ดินถุง ดินถุงสำเร็จนะครับที่เขาขายทั่วไป เขาก็ใส่ปุ๋ยผสมอะไรมาให้อยู่แล้วนะครับ ดินถุงสำเร็จ แล้วก็ใบก้ามปู ใบก้ามปูแห้ง แห้งแล้วก็ผสมเลยครับ อัตราส่วนก็กะกะเอาครับ ครึ่งครึ่งได้ครึ่งครึ่งได้นะครับ ใช้ดินผสมใบก้ามปู ออสโมโคสนี่ ซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ <laughs> อยู่ในถุงอยู่เลย เลี้ยงดูแบบว่า คำนึงถึงเรื่องน้ำกับแสง เป็นหลักนะครับ นี่ใบเหี่ยวไหม้จะเด็ดทิ้งเลย อาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> ใบไม่สวยผมเด็ดทิ้งหมดครับ นี่ ก็เลยจะเห็นแต่ใบสวยๆ อายมากเลยนะครับดูนี่ครับดินครับ เชื้อราเขียวปีเลยนะครับ เขาก็คงปรับสภาพ <laughs> ตามพฤติกรรมผู้เลี้ยง อ๋อเขาจะมีอีกอย่างหนึ่งครับอีกอย่างหนึ่ง โอ้ เกือบลืมไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้ อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ ไม่ใช่เกลือนะครับ มันเป็น เหมือนปุ๋ย ปุ๋ยผสมน้ำอะครับ นี่นี่ นี่เป็นผงๆแบบนี้ จะใส่ผสมกับน้ำ ใช้นิดเดียวครับ อันนี้เป็นของแม่ยายผม เขาให้มาใช้นะครับ ให้มาตั้งนานแล้วนะครับนี่ยังไม่หมดเลยให้มาเป็นหลายสองปีแล้ว เพราะว่าใช้น้อยมากครับใช้แค่นิดเดียว แค่ปลาย ปลายช้อนนะครับช้อนเล็กๆด้วยเนี่ยแค่นี้ ใส่ลงไปใน ฟอกกี้ นิดเดียวครับ ใส่ลงไปในฟอกกี้นะครับก็จะเป็น ดำๆแบบนี้นะครับ ชื่อผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นชื่ออะไรเดี๋ยวหาข้อมูลมาให้นะครับ ใส่ลงไปในนี้ แล้วก็เขย่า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 ครับ ฉีดนานๆทีครับ ผมใช้ฉีดนานๆทีนะถ้าฉีดเป็นประจำอาจจะงามดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ผมจะฉีดนานๆที ผมนะครับ ฉีดพ่นไปเลยครับ พ่นไปเลยหน่อยนะครับ ฉีดพ่นไปเลย อันนี้เนี่ยผมใช้อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้นานๆทีครับสัปดาห์ หนึ่งครั้งหรือสองสัปดาห์หนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับ ฉีดพ่นไปเลย ฉีดที่ใบฉีดที่โคนต้นฉีดทั่วๆได้เลยนะครับ เพราะอันนี้ใช้อยู่ ใช้อยู่แล้วโอเคไม่ไม่มีไม่มีผลกระทบอะไรต่อต่อใบ เพราะว่าเราเลี้ยงไม้ใบเราก็อยากให้ใบสวยๆใช่ไหมครับ นี่ใช้อยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นอันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ ไม่ได้ใช้ถี่ถึงขนาดว่า กี่วันครั้งกี่วันครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ นานๆทีครับ มีโอกาสก็จะหยิบมาฉีด นึกขึ้นได้แหละครับ เพราะว่าผมไม่ได้เน้นปุ๋ยนะครับ นี่โวเคโนนะครับสวยเลย อย่างเงี้ยฉีดได้นะครับ อันนี้ไม่สวยแล้วก็เด็ดออก อันนี้เหลืองเหลืองเราก็เด็ดออกเลย นี่ก็ลูกไม้เมล็ดใหม่นะครับ ลูกไม้เมล็ด ต้นนี้ก็ลูกไม้เมล็ดนี่ เดี๋ยวรอฟอร์มงามๆก่อนจะเอาออกไปถ่ายโชว์ครับ อันนี้โวเคโน นี่ก็ลูกไม้เมล็ดนะครับเนี่ย ต้นนี้ ต้นนี้เศรษฐีพันล้าน ก็ เดี๋ยวตัวนี้ผมมาแนะนำให้ว่ามันคืออะไรนะครับขอขอรายละเอียดก่อนเขาให้มาใช้ก็ใช้ <laughs> ใช้แบบขัดเสียไม่ได้ แต่ว่าได้ผลดีนะครับเพราะว่า อย่างน้อยใบไม่เสีย ก็คือไม่ทำลายใบของบอนสีเราครับส่วนจะดกงามไหมก็ ไม่รู้ว่าเกี่ยวเนื่องด้วยหรือเปล่านะครับ นี่ก็คือ คำถาม ที่ถามกันมานะครับผมนี่อายอาย ว่าปุ๋ยอะไรดูสิครับดินเน่าเลยนะครับ เชื้อราเขียวๆเลย แต่น้องคงชอบ <laughs> เดี๋ยวออกซะหน่อย ลาขาวลาเขียวอะไรเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย ไม้เยอะครับไม่มีเวลาดูทั่วถึง อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ ลูกไม้เมล็ด ได้ใบ หอกใบดาบยาวๆอย่างนี้มากับเขาด้วยเหมือนกัน โอ้หลอดใหม่ก็ด่างเลยขาวจั๊วะเลยนะครับเนี่ย ครับใครมีเทคนิคดีๆตรงไหนอะไรดีๆก็แนะนำผมมาได้นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้ข้อมูลกันในการเลี้ยงบอนสีเราจะได้เลี้ยงบอนสีกันได้อย่าง สนุกนะครับเพราะว่ามีเพื่อนร่วม มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์การเลี้ยง มีเทคนิคดีๆก็เอามาแชร์กันครับ ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ